พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุมบอนคือแข่แกว่งหาง ป่านางบอนคือขางฟ้าลั่น จักกะจั่นฮ้องคือฆ้องลั่นยาม คนมีศีลดินมีน้ำบ่ห่อนขาดเขินบก ฝูงหมู่สกุณานกบินส่วนส้มปลายไม้ ไทเมืองไกลไทเมืองไกลไปมาได้จอดแว น้ำใจดีแท้ๆซุมเชื้อเผ่าอีสานนี่น้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังในวันนี้นะครับ พบกับรายการภาคพื้นเมืองอีสานพอดแคสต์ดีๆที่จะนำเรื่องราวชาวอีสานมาบอกเล่าทุกแง่มุมครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านนะครับมารู้จักกับ อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับผม พระใหญ่คู่บ้านศาลเจ้าพ่อคู่เมืองลือเรื่องบุญบั้งไฟ สมุนไพรมากมี ข้าวดีปลอดสารพิษ งานนิมิตภูทางเกวียน อันนี้คือคำขวัญของอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า อำเภอกุดชุมตั้งอยู่บริเวณไหนนะครับของจังหวัดยโสธร ซึ่งจริงๆแล้วนะครับอำเภอกุดชุมเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดนะครับห่างจากตัวจังหวัดประมาณ37กิโลเมตร ถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับที่4ของจังหวัดยโสธรเลยนะครับ รองลงมาจากอำเภอเมืองยโสธร อำเภอเลิงนกทาอำเภอคำเขื่อนแก้ว โดยมีถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2169ถนนวารีราชเดชนะครับตัดผ่านตัวอำเภอ ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับมีความสำคัญเพราะว่าถูกกำหนดให้เป็นทางหลวงสายเอเชีย และเป็นเส้นทางเชื่อมไปยังประเทศลาวเวียดนามและจีนตอนใต้อีกด้วยนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ ตามประวัติแล้วนะครับเริ่มต้นในช่วงปีพุทธศักราช 2501 นะครับ ร้อยตำรวจโทพวงศรีบุญลือ นายอำเภอยโสธร ในสมัยนั้นเห็นว่าท้องที่ตำบลโนนเปือย ตำบลโพนงามตำบลกำแมด และก็ตำบลไผ่นะครับ อยู่ห่างไกลจากอำเภอยโสธร ถนนเส้นทางเนี่ยค่อนข้างที่จะทุรกันดารการเดินทางเนี่ยก็ลำบากสำหรับ ราษฎรนะครับในการติดต่อราชการ หน้าที่ว่าการอำเภอยโสธร ประกอบกับมีเจตนารมณ์นะครับที่แรงกล้าของราษฎรในพื้นที่4ตำบล ที่กล่าวมานะครับมีความต้องการเนี่ยให้ทางราชการเนี่ยยกฐานะ4ตำบลเนี้ย เป็นกิ่งอำเภอนะครับ โดยราษฎรเนี่ย มีความเห็นร่วมกันว่า อยากสร้างอาคารรวมถึงจะสร้างสถานที่ราชการให้โดยไม่ต้องรบกวนงบประมาณของทางราชการแต่อย่างใดนะครับรวมถึงเป็นการตอบสนองเจตนา ของผู้คนทั้ง4ตำบลนะครับ ทำให้พื้นที่ของ ทั้ง4ตำบลนี้มีความเจริญขึ้นนะครับ ร้อยตำรวจโทพวงศรีบุญลือนะครับจึงประชุมกำนันทั้ง4ตำบลซึ่งประกอบด้วยนายสงวงไกร กำนันตำบลโนนเปือย นายสายจันทพาน กำนันตำบลพลงามแล้วก็นายวรรณทองยาวโนภาสกำนันตำบลแมด รวมถึงนายหา ยาวโนภาส กำนันตำบลไผ่ ทั้ง4ตำบลเนี่ยนะครับมีมติเป็นเอกฉันท์คัดเลือกชัยภูมิ ซึ่งเป็นพื้นที่บางส่วนของดงเย็น เป็นที่ดอนแล้วก็ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน กุดชุมนะครับตำบลโนนเปือยเป็นที่ตั้งกิ่งอำเภอกุดชุม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2503 นะครับก็ได้เริ่มมีการลงมือ ร่วมกันสร้างพื้นที่ สถานที่ราชการนะครับขึ้นมาอย่างจริงจัง โดยกำนันทั้ง4ตำบลดังที่กล่าวมานะครับเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง รับอาสาชักชวนราษฎรสละตอไม้ และก็แรงงานในการปราบพื้นที่ในการตั้งกิ่งอำเภอ ในอาณาบริเวณประมาณ70ไร่นะครับ และก็ได้ตั้งปลัดอำเภอ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอยโสธรผลัดเปลี่ยนกัน ดำเนินงานกำกับดูแลการก่อสร้าง และก็รวมถึงข้าราชการผู้เป็นกำลังสำคัญนะครับในการผลักดัน ให้การสร้างกิ่งอำเภอกุดชุมเนี่ยสำเร็จขึ้นมาก็คือนายพิสุทธิ์ฟังสนอนะครับ ปลัดอำเภอโทอำเภอยโสธรซึ่งนอกจากจะมากำกับดูแลการก่อสร้างเป็นประจำแล้วนะครับ ยังได้รับภารกิจพิเศษนะครับให้เป็นหัวหน้าร่วมกับนายอวบนามสละ นะครับ ได้ให้ที่ดินกับอำเภอนะครับรวมถึงนายบุญชูดีหนองยางนะครับครูใหญ่ ก็ได้ออกดำเนินการเรี่ยไรข้าวเปลือกจากราษฎรทั้ง4ตำบลครับ ขายนะครับเอามาเป็นค่าใช้จ่าย สำหรับค่าช่างฝีมือ และวัสดุในการก่อสร้าง ผลปรากฏว่าได้เงินจากการขายข้าวเปลือกนะครับเพียงพอแก่การดำเนินการตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว ในที่สุดนะครับผลของการร่วมมือกันนะครับทั้ง4ตำบลนะครับ ทั้งประชาชนข้าราชการก็ เสร็จสิ้นลงนะครับในปี 2504 นะครับ มีสถานที่ราชการและก็บ้านพักซึ่งสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของราษฎรเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยครับ อันหนึ่งนะครับผู้ที่มีส่วนสำคัญ ในการสนับสนุนเป็นกำลังใจในการก่อสร้างกิ่งอำเภอกุดชุมให้เป็นผลสำเร็จก็คือ พระครูปลัดปาเรสโกนะครับ พัน ปาเรสโกนะครับ ลูกศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นโพธิทัตโต เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองหินตำบลหนองหินอำเภอยโสธร ท่านเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างวัดประชาชุมพลขึ้นมาพร้อมๆกับการสร้างกิ่งอำเภอ และในระยะต่อมานะครับหลังจากสร้างกิ่งอำเภอกุดชุมแล้วนะครับ ท่านก็เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ตั้งหลักเมืองให้เป็นศักดิ์เป็นสีรวมถึงเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของผู้คนในกิ่งอำเภอกุดชุม เมื่อสร้างกิ่งอำเภอกุดชุมเสร็จแล้วนะครับร้อยตำรวจโทพวงศรีบุญลือ นายอำเภอยโสธรนะครับก็ได้รายงานผลไปยังกระทรวงมหาดไทย ขอแยกตำบลโนนเปือยตำบลโพนงามตำบลกับแมดและตำบลไผ่จากอำเภอยโสธร ตั้งขึ้นเป็นกิ่งอำเภอกุดชุมตามนามของหมู่บ้านกุดชุม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตั้งกิ่งอำเภอที่อยู่ใกล้ที่สุด ในที่สุดนะครับก็ได้รับการประกาศจากกระทรวงมหาดไทยให้ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอกุดชุม ในวันที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2504 โดยทางราชการนะครับได้แต่งตั้งนายพิสุทธิ์ฟังสนอ ปลัดอำเภอโท อำเภอยโสธร มาดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอโท ผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอกุดชุมคนแรก และก็เริ่มเปิดสถานที่ราชการติดต่อกับประชาชน เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2504 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในสมัยนั้นก็คือ นายกำจัดผาติสุวรรณเป็นประธานกระทำ พิธีเปิดกิ่งอำเภอกุดชุม ต่อมานะครับเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2506 ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะจากกิ่งอำเภอกุดชุมขึ้นเป็นอำเภอกุดชุม และต่อมานะครับคณะปฏิวัติได้ประกาศยกเลิกอำเภอยโสธรขึ้นเป็นจังหวัดยโสธร อำเภอกุดชุมจึงเป็นอำเภอหนึ่งขึ้นอยู่กับจังหวัดยโสธรตั้งแต่นั้นมาครับ ต่อมานะครับเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2521 กระทรวงมหาดไทยได้โอนตำบลไผ่อำเภอกุดชุม ไปขึ้นกับกิ่งอำเภอทรายมูล ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือ ตำบลไผ่อำเภอทรายมูลอำเภอเมืองยโสธรในขณะนั้นนะครับ เนื่องจากท้องที่ตำบลไผ่เนี่ยอยู่ใกล้กับอำเภอทรายมูลมากกว่าอำเภอกุดชุมนะครับ หากเราจะพิจารณานะครับที่ตั้งและก็อาณาเขตนะครับโดยทั่วไปของอำเภอกุดชุมเนี่ยนะครับทิศเหนือก็ติดกับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดและก็อำเภอ เลิงนกทาของจังหวัดยโสธร ทิศตะวันออกติดกับอำเภอไทยเจริญของจังหวัดยโสธร ทิศใต้ติดกับอำเภอปะติ้วอำเภอทรายมูลและก็อำเภอเมืองยโสธร ทิศตะวันตกเนี่ยติดกับอำเภอทรายมูลและก็อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยการแบ่งเขตการปกครองในปัจจุบันนะครับของอำเภอกุดชุมเนี่ยแบ่งออกเป็น9ตำบล128หมู่บ้าน ก็คือมีตำบลกุดชุมตำบลโนนเปือยตำบลกำแมดตำบลนาโซ่ตำบลห้วยแก้ง ตำบลหนองหมีตำบลพลงามตำบลคำน้ำสร้างและก็ตำบลหนองแหนนะครับ ซึ่ง วัดสำคัญใน กุดชุมนะครับก็มีอยู่หลายวัดนะครับที่เราสามารถไปเยี่ยมชมได้อย่างเช่นวัดกุดชุมในวัดวินิตธรรมารามวัดประชาชุมพลและก็วัดสามัคคีวนารามนะครับ และนี่ก็คือ เรื่องราวนะครับประวัติของ อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่สำคัญของจังหวัดยโสธรในวันนี้นะครับที่ตัวผมเองได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็เป็นสาระนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อว่า ท่านจะได้รับฟังสาระดีๆประวัติศาสตร์ท้องถิ่นวรรณกรรมท้องถิ่น ในพอดแคสต์ เรื่องต่อๆไปวันนี้ขอสวัสดีครับ